บ่มีคนเบอร์เขา
บ่มีมีอยู่หอกข่อยบ่ได้โทร โทรบ่ฮอดโทรไปจัง
เขาย่านจะถามเรื่องเมียเก่าแล้วเขาจึง
อืม
บ่ฮับ
แต่เมียนี่นะเห็นอย่างโยกๆไปนี่ก็เพราะว่าน้ำข่อยนะอยู่เฮือนมันแม่หม่อมน่ะนี่เด้เมียเจ้านี่เด้เมียเจ้าอันผู้อยู่ในเฮือนน่ะ เอาน้ำลาวแหน่มึงก็ดีว่าน้ำลาวแหน่บ่อุ้มลูกย่างไปโลดโอ้ยข่อยว่าปานบ่มีคุณมีนูมากินข้าวอยู่นี่เบิดเท่าใดเงินคำกำแก้วไปใช้ไปจ่ายนำกันนั่นเบิดเท่าใด
อืมเนาะ แล้วบัดนี้มื้อใดชาวผู้เฒ่าอันสิลงไปเอาหายเงินนะ
ตัวนี้บ่
แม่น
พังมึงพุ่นแล้วพังมึงอาจารย์เพิ่นมาก่อน
อาจารย์เพิ่นยังบ่ได้ให้ข้าวมาบ่
อาจารย์ โอ้ยเพิ่นมาพุ่นแล้วเพิ่นก็ยังอยู่เวียงพุ่นนี่อาจารย์ผู้จะไปนำกัน
อืม
กับทั้งนี้ก็บัด อันเบอร์อันอันนั้นเมียเขาบรรลุออกชนะ
เอฟ ซี เพิ่นว่ามีปานนั้นเขาเจ้าทั้งพุ่นเขาก็เอาแล้วเขาทั้งนั้นก็มีวิชาอาคมคือกันว่าทางตะอุ้ยกะ
บ่มีบ่มีเขา
เพิ่นเว้าล่าๆอะไรทุกก้อนเอ้ยว่าเจ้าน่ะ คันว่าเจ้า ไปเอาได้ เจ้าก็รวยแล้วว่ะ
หากค่อยค่อยก็เอาบ่ได้ดอกก็มีอาจารย์ผู้
หั่นนะ แต่ว่ามีมีแท้เนาะอันว่าให้เงินน่ะให้คำน่ะ
เอาก็เมียข่อยเองเป็นผู้
เมียเจ้าบ่เป็นคนเว้าหรือว่าเจ้าเพิกเบิ่ง
เมียข่อย เมียข่อยเป็นผู้เว้า
โอ้ยเมียเจ้าเราสิบ่ฮู้ดอกว่ามีบ่มีน่ะ
มีโอ้ยเขาเห็นคือกันกับขุดนั่นแหละชำมะพร้าวนี่อยู่ในนาเขาน่ะ
หันเจ้าเห็นบ่คุณ
บ่เห็นทางเมียข่อยเว้าเบิดบ้านน่ะนะเว้าบ่แม่นว่าอันนั้นไผก็เว้า
น่ะ ย่านบัดไปแล้วบัดได้ยินแต่คนอื่นเว้าบัดไปหาบัดไปเบิ่งอะบ่เห็นนะ
อันตัวน้อยนั่น ตัวน้อยชำ ชำกระปั้นนี่เห็นในเฮือนเขา บ่เห็นน่ะนะ
ย่านว่าคือเหล็กไหลนี่คือจะเว้านี่ยินอยู่เขาเว้าบัดตาตัวเองบ่เห็นอันนี้ก็คือกันแล้วเมียเว้าเมียว่าบัดเฮาบ่เห็นบัดนี้จักแม่นบ่แม่นคนเว้าเอาชื่อเฮานี่บ่อยากเชื่อปานใดเฮานี่
บ่อันนี้อันนี้อันนี้ เออจักแล้วล่ะมันสิเว้าซื่อๆก็ยังบ่จักแล้วมันมันเอา
คันเห็นกับตาตัวเองนี่
มันเอาว่าว่ามันมีมีในนามันอืม
จึงจะเชื่ออยู่ อันนี้ว่ามีหายเงินให้ค้าบัตร เขาเว้าชื่อ จักมีบ่มีคันมีใครเห็นเขาก็เอาแล้วไผสิบ่อยาก
ฟังมันเว้า ฟังมันเว้านี่คือสิมีอะไรใด
หัง ไผอยากทุกข์
อืม
เนาะป้าบุญ ว้าวสิอยากทุกข์เฮานี่ผู้นึงนะบ่อยากทุกข์เฮาเนี่ย
จังว่าแล้วพังเบิ่ง
อันนี้ว่าเขาเจ้าเห็นห่วยเขาเห็นนี่อยู่เขาเจ้าก็เอาแล้ว
โอ้ยจังว่าโอ้ไก่ไก่น้อยเขาเลยไก่ใหญ่เขาเลยหันหันหันเขาบ่ได้ลงเขาเลยพระกระตู
เฮาย่านมันบ่มีนะเฮาว่า
หิบไปอัดหิบไปอัด
ย่านเป็นไฮพีนะเฮาไฮคำดีครับอยู่
มาหัน
ถึงไฮพีเว้นเนาะ
อืม อัดพระกระตูนะไว้
ขุดขึ้นมาแล้วมีแต่กระดูกเต็มไฮ
บ่ได้
เต็มไฮคือเพิ่นเว้านะ
บ่ได้คาได้กระดูกนั่นเฮ็ด เฮ็ดให้เป็นกระดูกนั่นเป็นเงิน คันทานไผนั่นเป็นคำใดคันเห็นว่าทานไผว่าฉันอยู่ในไหนั่น คำโลด
โอ้ย ว้าว อันนั้นอยู่แถวบ้านเฮาตะกี้ ภาษาตั้งแต่เพิ่นเข้าอพยพมา เขาไปเฮ็ดนาใช่ มีแต่กระบิ่งถั่วกระบิ่งไห้ กระดูกเต็มไห้ ขี้ตะไคร้เต็มอุเขาเจ้าก็ยัง เทศนาดำชะโลดบ่เห็นว่าสิเป็นทองคำมันเป็นขี้ทันไฟคือเก่า มันเป็นผีภาษาตั้งแต่เขาอพยพ
บ่ บ่ได้ อันอยู่ในอยู่ในตำราน่ะมันคันว่ามันเป็นนั่นจักจักว่าเฮ็ดจังได๋คนก็ลืมฉัน
หลายร้อยปีแหละ
อันเรื่องนั้น
มันก็มีอยู่ผู้มีวิชาอาคมคนเก่าคนแก่ก็หากแต่เขาเจ้า
อืม
เขาสั้นเขาเจ้าสิประกล้าเห็นหน้าใช่ภาษา มันเป็นภาษาแบบ
มีคือกันระหว่างนี่ก็ดีนี่บ้านหัวคำนี่
แต่ข้าวรุ่นก่อนนะ
ในในแคมห้วยหนึ่ง ปีวาง วางชิบปีคืนหลังนี่แหละอยู่ในแคมห้วยนั่นเขาไถนาไปแล้ว ผู้ที่ได้เห็นพระสิบแปดองค์
อืม
เขาเอาเขาไปแม่นวัดคุณเนี่ย
มันเป็น
ตัวน้อยตัวใหญ่ดอกเขาขุดหาผู้ที่ได้สิบแปดองค์
มันเป็นนั่นเป็นวัดเก่าบ่ตะกี้ที่ว่าจังไดเนาะหรือว่า
ที่แม่นวัด เป็นชิมเป็นยังไงนะ
โอ้
ตอนเมียนมัน มันหลายศตวรรษแล้วมันกา นั่น
หลายร้อยปีแล้วเนาะ
มันหลายร้อยปี เห็นอะไรแล้วนี่ไปเบิ่งเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วเบิ่งนี่เนาะนี่แค่ห้วยขาวนี่
อืม อันพระอันอย่างนี้ที่อันนั้นอยู่
พระทองเฮานี่ไหน บ่แม่นพระอัน
พระทองแดงพระทองแดงพระอย่างนี้หรอวะ
เออทองแดงทองเหลืองนี่แหละ
บ่แม่นทองคำ
บ่บ่แม่นบ่มีคำจานดอก
พระทองคำนี่รวยเลยเนาะ
โธ่สิบแปดองค์แล้วมันได้จักโลเจ้าบ่ เออ จากเจ้าชีเอาแล้วเงิน
พระเจ้าว่า ยามได้ว่าทุกคนที่ลงไปเอาทองคำ คือว่าสิลงไปเอาไหทองคำว่าซั่น
โอ้ย
มีแท้บ่ว่า ไหทองคำนี่
เออซื้อมาให้
กาอันเบอร์อันไทยบ้านเขาอันพูนเว้าน่ะก็
เดี๋ยวสิให้เงิน
มันเลิกไปเลยเดี๋ยวนี้จักไปอยู่ไส
โอ
พี่
อยา
้
ดำ
กถามก็บ่ได้พัวพันกันก็บ่ได้มันบ่ได้ไปดอก
ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าละละ
เอออย่างนี้แต่เขาเว้า
บ่ฮู้ว่ามีแท้บ่มีแท้เนาะ
อืมนั่นแหละ
ผ้าคอยไปใส่
สุดท้ายแม่นหายผีแล้วพอเวทอีก
<laughs> ให้กระดูกเนาะ
ผ้าคอยไปใส่ได้
อืม เห็นยังป้าบุญน่ะนี่สิจักตอกเห็นยังนี่
จักตอกนี่บ่ทันแล้วนี่ ขบุญจักใบ
เนาะข้าเจ้า
เดี๋ยวเห็นแล้วผ่าเจ้านะ อืม ปุ๊กระไดปุ๊
คุณเด้
ผ้าประตูไปพันต้นงิ้วเมื่อกี้นี่ขึ้นต้นงิ้ว
ก็อันนั้นน่ะคุณ
เออ
สั่นบืนลงมามันลมแฮง
ไปหันอันพวกนี้หอย
หานต้นงิ้วให้งัวกิน
มันล่มเลยนี่รถล่มลึกๆได้ นั่นแหละ เห็นอยู่ แต่ว่าพอเขาไพ่เพิ่นโทรมาว่าไปบอกอู้ยเขาว่าขี่รถแนวนี้พอดีล้มตาย
ไผอันนี้ ไผโทรมาในโทรศัพท์
ฮะ
ไผโทรเขา
ใส่
นี่นี่นี่
มันสิมีอยู่ใส่
อ้าวบ่แม่นได้หัน่
บ่แม นพวกค้ายาเขาอันนั้นเขามาอันนี้
บ่
เขาจะมาขายยาให้เจ้าเขาจะลองประชันกับเจ้า
เออฮันแน่
ค่อยช่างยาเลยได้มื้อนี่
สั่งยายังผู้เฒ่านะ
ช่างยาค่อยหูหนวกนี่มันหูหนวกตึงจะขึ้นน้ำเขานี่
เอา
สิมีผู้ใดโทร
แล้วอยู่เวียงจันทน์นั่นเขาชงมาให้แล้วจะมื้อใดแล้ว
เพิ่นน่ะสั่งน้ำอันนั้นเขาเด้อยู่ใส่เลขาเขาไปหา เด้ให้จะดับนะครับ
สั่งออนไลน์บ่หรือว่าสั่งแบบไหนสั่งน้ำออนไลน์บ่โทรสั่งนี่ฮะ
ช่าง เออ โทรช่างเอานี่แหละ
เขาจะมาส่งให้อยู่ใช่นะ
เชโน
เซโน
เอาเงินปลายทางว่าฉันคอยได้เนี่ยยากินคอยหากระจักเท่าไร อันนั้นแหละเอามาแต่เชียงขวางพุ่นก็มี
อืม
นักผู้ชัง สุดนั้นก็หกแสนบุกเสีย
เออสบายดีสบายดีอ่าแล้วก็ชุ่มจะนะ
อืม บ่แม่นว่านั่นได้
งามอยู่สะ ฮัลโหลชุ่ม คนดีได้แต่เก่าเลยคิดว่างาม แล้วนะชุ่มจะนะ แล้วเลยเด้สารแต่เช้า
<coughs>
อันนี้ เออ
แล้วแล้วหน่อยยาแล้วบัดนี้
หน่วยนี่เลยยึดยางมัน
เออมัน เอาเบี้ยนขังอันชุบมันบ่ทัน
พ่อแล้วบัดนี้หาล่างนะหกล่างหาล่างเออเก้าสารแล้วบัด
ทันออกกัน แค่นี้
เดี๋ยวเย็บเริ่มบัดนี้นะ
ฮะ
เย็บไปต่ออีก
ห้าอันเลยเด้
อืม
เย็บเริ่มบัดนี้นะ
พี่จักต่อจักไว้
บัดนี้เมื่ออื่นนั้น
เอ็กกระอย่างบ่บัดนี้นะ
ฮะ
เอ็กกระอย่างบ่บัดนี้
บ่จักไว้มัดหัว
บ่จักมัดหัวมัดอย่างนี้แหละ
โอ้
เมื่ออื่นที่ให้เราเฮ็ดกระตาบืนนี่
โอ้
สิไปตัด
เฮ็ดกระต้าไปขายบ่พ่อเฒ่า
บ่แล้วเฮ็ดเมี่ยนชูมันแดง
โอ
เห็ดก้ระตาเป็นชุหมูแดง
เออเมี่ยน
เอาแล้ว
ข่อยบ่อยากเฮ็ดดอกเฮ็ดกระตามันสุยาก
อันไม่อัน
หวดนะนะหวดนะ
ชูก็ ตัดและมัดทิ่มลงน้ำยันมอดกิน
อืม
แช่น้ำเนี่ยจากสองชามมือแล้วจะเอาขึ้นมาเชาะให้เราแล้วตาก
ป้าบุญนี่
ขนาดเนาะ
เฮ็
แล้วเมี่ยน
วันนี้เนาะ
ดไว้อยู่เออเฮ็ดก็เฮ็ดก็เฮ็ดไว้ใส่
ทางเว้านี่ป้าบุญนี่ เก่งกว่าฮอดผู้ชายได้นี่ฮะสารบุงกระตา
เอา เป็นแล้วค่อยบ่เป็นค่อย
สารชุ่มสารหยังก็เป็น
อ่า
เฮ็ดไว้เบ
แม่นบ่บอกกับไผิ
ดแล้ว
เอ้า ประตูก้อนเราบ่ได้เป็นค่อยว่ายังบ่เป็น
อ่าสบาย สบายดีบอกกับไผสบายดี
โดยสบายดีบ่แหละ
โดยโดย โดยโดยโดย
โดยสบายดีเด้อ
อ่ามาพบมาพ่อเพิ่นเนาะโดยฮะกลับมา
หากะมานี่บ่ โดย
ไป
ยืดจะแหลม
มาช่วยเจ้าบัดนี้เนาะ
โดยมาช่วยมื้อนี้
โอ้ย
อ๋อ
มาช่วยแล้ว
มาบ่ายมาตอนบ่ายแล้ว
เออบ่ายแล้วได้แล้วมานี่ได้
บ่แม่นสวยแล้วบาย
ว่า
เออ
น่ะเด้
อืม
ข่อยว่าพวกคือสิบ่มีภูเขามาดอกมื้อนี้ข่อยสานสุมใจ
เออทานแล้วเหรอบ่
อืมเดี๋ยวเด้อเด้
อ่าน
เมื่อคืนนี้บุญบ้านเฮาได้
บุญอิหยัง
บุญกองเข้า
บุญกองเข้า
โอ้
ในบ้านนี่ก็จักชิแม่นมื้อใดแหละ
เห็นไว้เนาะ
ที่บ่เฮิงดอก
ยังบ่ทันฮอดเดือนสามบ้านเฮาเดือนสามผู้ใดบ้านเฮา
โอ้ยข่อยย้านมื้อสิบห้าบ่ได้คือบ่เห็นเพิ่นประกาศเนาะ
เออ
หากมื้ออื่นสิไปใส่บาตรอยู่
บ้านเฮาเดือนสามออกมาสามค่ำผู้
เออในบ้านนี่ก็จะเขาว่านั่นแหละเดินช้ำลงมาช้ำคำ
บ้านข่อยแห้งบุญผะเหวดเขาร่วมกันน่ะ
อืม
ปัจจุบันนั่นบ้านนั่น อันนี้แหละ บ้านเราในวังเช้านี่โทรน้องเช้าดอกโทรมาเสียงปากแชวแชวเฮ็ดยังวะ
พอตู้เพิ่นโทร น้องสาวเพิ่น
ถามนั่นเอาชุ่มบุญเอาบุญไปยัง
มาร่วมกัน
บ่ประบุญ
บุญในบ้านในบุญพระเวทเอา
ที่จะตอกหมัดยังอีกต่อ
จักไว้มัดทั่วนี่แหละ
บุญพระเวทในบัดชีหัวปีแท้วะ
มันสิได้ไหมมันถิ่มอยู่นี่สองขอ
โอ
เอาไว้มันก็เหี่ยว
้ โอ้เจ้าเจ้า
จักปลาไว้มัน
ดีกว่าเพิ่นไปหาเอาหรือประมัดเนาะ
อืม
โอ้
ใช่ให้มันเป็นประโยชน์นะเนาะ
เนาะ
ว่าได้ก็ดี
อืม
แม่นน่ะ
ปลาไว้ก็เหี่ยวถิ่มซื่อๆน่ะ
ขนาดการจานเพิ่นยังเฮ็ดยังก็เฮ็
จักไว้
เฮ็ดทาน
ดทานเออ
ประบุญเป็นธรรมดา
บ่ธรรมดาได้
พอแล้วบ่ทานจ้ะนะ
โอ้ยสิยังสองศอบนั่นเด้
เบิดเลยได้นี่มื้ออื่นมื้อฮื้อกันสิไปหาเอาไม้มา จูดอีกแล้วนี่ ว่าสิไปอันแก่เอาไม้อยู่ในห้วยอันไม้วิกน่ะ เอาล่อไปสูบเอา
เฮ็ดอยู่เด้อไปเอา
ก็ได้มาดังนี่แหละ
โอ้แห้งทานคักได้อะนะ แต่กาตานยังหัวขวกกูโตแข็งกงแก้งกงแก้งกงแก้ง
อีกาตาได้ยังสองศอบ ยังสองศอบคือโอ้ได้อยู่เดือนหนึงเดือนปลายอยู่แล้ว
เนาะได้อยู่หนาวๆนี่เฮาดังทานได้
อ่า
ดังปืนเฮาย่าง
ว่าสิมาแต่เช้านอนคนกระจอด
โอ้ยลมแห้งเนาะ
โอ้ยมันหนาว
หนาวแห้งรีบมื้อนี้น่ะ
หนาวนะ
คือกันนั่นแหละ
เฮาจะขี้ข้ามจังหวะ
กลางเว้นกระดาวเบิ้นเมื่อจะ บ่ได้ปลาเชื่อนี่
ขี้ข้ามแต่มันแห้งโบก
บ่ได้บ่ไหว
พอตู้แล้วต้มน้ำอาบตะวันนี่
อ๋อ
มื้อนี้ยังต้มอยู่เนาะ
ต้มแล้วมันนี่แห้งต้มแล้วมันนี่น่ะบ่ต้มอาบบ่ได้
ลมแห้งกว่าเก่าได้มื้อนี้ อู้อู้มื้อนี้นะ
ข่อยอาบข่อยอาบเด้อข่อยเพิ่นเพิ่นอาบบ่ได้
วันนี้เราก็บ่ายโมงหนึ่งเราไปแม่ไปอาบน้ำไปแม่เราอ่ะ จังหน่อยคำจังหน่อยเราเจ้าอาบบ่ได้แล้วเราอ่ะคอยต้มยังไง ไผ่หันเราอ่ะอีไปทอกอาบโลดเราอ่ะ อืม
รุ่นต้มน้ำอาบได้ได้ หนาว
บ่ได้แล้วบ่อาบบ่อาบบ่ได้ได้
ซำใดเจ้าวะ
ที่บอกตำรวจตรวจเลย
หนาวทั้งลม
อ้าเต้าคอนแต่เอา
เอาหน่อยในต้มยังอาบ
เออต้มอาบ
คอนแต่เอาว่า
เอา
ต้มมัน
เพิ่นมาถามคอยเพิ่นว่า อันอย่างนี้เขานี่มาใช่ว่า ตู้ก้อนนี่คัดเชิงได้ลีบ่ว่าซั่น ได้อหลีอันนี้บ่ได้ขยือว่าค่อยนั่นจังซั่นอวดอ้างว่าค่อยนั่นเป็นอันนั้นนี่บ่มาลองมึงโลด ท่านพระเจ้ากุจักและผู้นี้ว่า อันผัวเขานั่นลิน
ขอคำไพ่เพิ่น
ลินเช้า แล้วเขาจะเฮ็ดให้ผัวเขานั่นครับ อัน เมียเขาหรือว่าผู้ชาวนั่นฆ่ากัน คันเฮ็ดให้ผัวนั่นบ่ได้คันเฮ็ดให้มันยิงแล้วได้
โอ
แล้วเอารูปอีนั่นนั่นอีบันลินน่ะมาโลด
้
ไปเชียดให้ หากเฮ็ดนั่นคอยบ่เอาคมเอาคายหยังบัดเอาออกแล้ว
เออ
คอยเอาไร เออ
เออ
คันบ่มีเงินนั่น
จำกับตัวกันนุ่ง
แสนบ่หรือว่าเงินอย่างต่ำคอยเอาอยู่วางแปดหมื่น
จำกับตัวกันนุ่งสางเนาะ
บาท
เออ
เงินเป็นเงินบาทนี่คอยจังสิเอาออกให้ได้
บ่บุญโหยเลย
โอ
แล้วแต่ว่ามาเฮ็ดนี่คอยบ่ให้คอยนี่มีโทษมีหนี้หยังได
้ อืม
เว้ากันเมียนคักๆสัญญากันเมียน
สัญญาบ่
เออแต่ว่าบัด
มีหยังพ่อใหญ่ฆ่ามันสิฆ่าอยู่บ่พ่อใหญ่
อันนั้นแล้ว
มาลองเบิ่ง
จังหวะ เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาบางคนว่าตู้เย็นก้อนนี่เว้าหมู่โฆษณาละล่าหรอก
อืม
โอ
หั่นนะเพิ่นบ่เชื่อ
้ประมาทญาติคุณเนาะ
มาลองเบิ่ง
เพิ่นว่า
โอ้โอ้
คันเจ้ากูจักก็
อ่าน
จักว่าโอ้แม่นความลาวแล้วจังกูจักคือกันกับมันคอยเว้าแล้วอันแนวอันเห็นบอกหมู่ให้คอยนั่น อันว่าว่าทุกก้อนนั่นเฮ็ดได้หรือบ่คืนหนึ่งเจ็ดเทื่อแปดเทื่อเอาก็บ่เชื่อแล้วก็เอาเมียตัวมันลูกตัวมาลองเบิ่งสิถามเพียงเมียเฮานอนนำกันกูมื้อ
น่าเห็นบ่
เออ พอท้ายแล้วนะบัดมึงเด้อพอว่าจังซั่นสิจะเฮ็ดเมียกูมันบ่แม่นเออหรือว่าผู้ชาวก็ได้ผู้ใดเฮามักได้
บ่แพ้เชียงเมียงเลยจังไดเนาะ
เออ
ว่าง่ายเชียงเมียงเนี่ยใดก็เอาชนะอยู่แล้วเชียงเมียงว่าเนี่ยใดก็เนาะ
อืม บ่แม่นว่าเฮานี่สิขี้โม้ซั่นสิ ให้ลองมึงจะก่อนจังฮู้จักเนาะ
แม่นแล้ว
อันนี้บ่ทันลองมาถามซะก่อนนี่บ่ได้
แล้วมียาดีนี่ อาจจะได้อยู่คือเฮานี่แล้วแหละเฮานี่ยอมแล้วพ่อตู้เอ้ยเฮานี่ถ้าลมถ้าเล่มไปได้เดี๋ยวนี้ฮะ นอนน้ำเมียกับซ้ำนอนน้ำเสียวแล้วถูกมือนี่
เนาะ
ขันยังหนุ่มได้เนี่ยฮะ
อืม
ขันอายุหลายช้ำเจ้านี่
บ่
จักสิว่าช้ำใด
ให้กับไผ
โดย
บ่อยากเอาบ่โตฆ่ากันคือเพิ่นเว้านะ
โอ้ย อันนี้นั่นมีแต่เฉพาะแต่ผู้ใด อันพิษ สังเกตว่าผัวไปดินสาวเมียไปดินบ่าวแหละมาให้ตู้จานเฮ็ดให้ได้
อันนั้นแล้วเว้าเว้าแล้ว เว้าว่า
นะ
นั่นเนาะ
เออเว้าให้
แมน
ให้เขาย่านอย่างชั้นที่กับเฮาบ่มาลองมึงก่อน อยากกูจักนั่น
โดย
มาแล้วแม่นหลีบ่ทุกคนแม่นหลีบ่เฮ็ดให้เบิ่งในนั้นนี่นะในอีนายอันนี้น่ะกับอีตานี่น่ะ
อืม
ลองเบิ่งเนาะ หากแต่ว่าเฮาบ่เอาเอาความเอาคายอย่างดอกคะแนนมันเวลาอันเฮ็ดนั่น บัดเอาออกพุ่นแล้วเฮาเอาคายได้
ป้าบุญก็เชื่ออยู่ว่าป้าบุญ
อืม
ฮะ
จังแล้วเฮาบ่เคยเนาะ
เขางาตอกงองาเฮกเล็กเขาคือเอาแหล้ว
บ่เคยเห็นเนาะ
เอ้อเฮาบ่เคยก็บ่รู้จักว่าคือกัน
ป้าบุญก็ ป้าป้าบุญก็ยังบ่ได้ว่าเชื่อแน่บ่เชื่อแน่ยังบ่ได้มั่นใจบ่เคยเห็นหรอวะ
อืม
เอา
บ่แล้ว
หากแต่ว่า
ของเฮาบ่เคยเนาะแต่น้อยจนเฒ่าบ่เคยเนาะ
แต่ภาษาก้อนนี่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถ
มั่นใจแล้วของเพิ่นเป็นอันนั้นเด้
แม่น
ผิดเป็นจาน
เฮ็ดให้ดาราล่ะว่าบ่เอาคมมาขายบัดเวลาออกนี่
ของแนวบ่เคยเห็นมันขับไผสิเชื่อ
จังเอา
เฮาบ่เคยเฮาก็บ่ได้ของเฮามาแต่น้อยเฒ่าเฒ่าเฮาบ่เคยมีเนาะ
อื ม
เนาะ
เฮาบ่เคยเห็นเด้ฮะ
เออ เฮาบ่เคย
อันน่ะ
คิดมึงอ่ะอึ้งอ่ะแล้วเฮ้ย เห็นบ่อึ้ง
อึ่งแนวมันเหนียวเนาะ
จักแล้วเพิ่น
เออจนมันมัน
บ่
เคยเนาะเฮาบ่
ติดจนดึงออกจากกันบ่ได้ว่าง่ายปานใดได้อึ้ง
อึ่งแนวมันเหนียว
เออ
ได้ เออ
มันเหนียวเนาะ
เอาแล้วเหนียวบ่เหนียวก็ลองมึงอึ้งเชิงกันเจ้าที่
ติดออนโต้นนะ
เจ้าเห็นบ่มันออก
เออ
อืม
จักออกตอนไหนเนาะ
จักออกบ่ได้แล้ว
เฮายุบเข้ากระเป๋าเฮาไปใต้นี่เฮาไปก้านนี่เฮาเอาใส่กระสอบไปแล้วเฮาบัดมาแล้วจักมันออกตอนไหน
จักแล้วแล้วเทื่อก็บ่ทันออกครับ มาเดือนก็ยังอยู่ ยังติดกันอยู่ก็มี
แล้วแล้วลักออกแล้ว
อืม
เฮาบ่ได้สังเกตเบิ่ง
โอ
หั่นนะ
้
มันโค้มกันนั่น
อืม
เฮาบ่เคยเฮาก็บ่ฮู้
บ่พ่อใหญ่เป็น
อืม
ผู้เพิ่นเคยเพิ่นก็สิฮู้
หวานเป็นกระทาจมใช่บ่หรือว่าจังได
เป็นหวาน
โอ้
หวานอึ่งจังหวะ
โอ
ชื่อมันก็หวานอึ่ง้
ว่าแต่มีหูปได้บ่แหละเราเว้านะ
อืม
คือว่าคือว่าเจ้ามีเมียนี่เมียเจ้า เล่าว่าเออเจ้านี่นอกใจเล่าแล้วนี่ไปลิ้นสาวนี่
เออ โอ้โอ้
ไปลิ้นผู้สาวผู้นั้นนี่เราเอาเอาหูปผู้ที่เจ้าไปลิ้นนะมาให้พ่อเฒ่าจานที่ไหนนี่บัดเจ้าไปมีอย่างกันได้ติดออนต้อน
บ่หาเอาคนเอารูปน่ะมาให้ได้
โอ้
เจ้าน่ะติดออนต้อนอันกับผู้สาวนะ
หากแต่ว่าบ่ให้เว้าโทษถึงฉันถึงชี้บ่ให้เว้ามีแล้วได้คันเว้านั่นนั่นฉันยากันก็ค่อยละโยก บ่ได้ได้ได้ค่อย
บ่ให้เอาโทษกดเครื่องแล้วคำเฮ็ดติดกันเลย
บ่ให้โทษเฮา
ติดกันเลย
ติดกันเลย
เออ
โอ้
อืม
ไป
เรื่องว่าเมียให้ผัวเนาะ
ไปอยู่แล้ว
แม่นแล้วพ่อใหญ่
และเมียน่ะเอามาให้เฮาเฮ็ดบ่แล้วมันจะเอาโทษเฮาแล้วบ่ให้เฮ็ดนั่นน่ะ
โอ
อื้
เฮา
โดยโดย
ม
ลืมเฮาบ่เห็นลูกเฮาไล่พันหัวหรือใด
โอ้นั่น
อืมเฮา
ผู้ใด
บ่บาดนี่นั่นนั่น
บ่ได้เว้าลิ้นนำไผได้เมียไผตายก็อย่าได้มาเอาโทษกับเฮา
น่ะ
เฮาบอกเมียเราได้ ผัวโตไปเชิงอันผู้ชาวบัดมาให้เฮ็ดให้บัดทิมาเอาตู้ก้อนแล้วเฮ็ดบ่โยอย่าอย่าอย่าไปเว้านั่นน่ะก็ยันว่าที่หัว
น่ะ
บาดตอนจะให้บาด
เอาแล้ว
เฮาให้ไปโทษเป็นนี่บาดพ่ออันทุกก้อนเฮ็ดติดกันแล้วบาด
เออ
อยากเอาอัน ให้ทุกก้อนไปโทษน้ำนี่โย
เออบ่ได้
บ่ได้เด้ตัวนี้เนาะ อืม
บ่ได้
เอารถบาดนี่ไผคิดว่าผัวตัวเองลิ้นสู้ได้
มาโลด
จัดการรถบาดนี่ฮะเอามันติดเอาต้อนรถ
อืม
อืม
คันบ่โอ้บ่เชื่อแล้วฉันมาโลด
โอ
อื้ม
โดยโดย
คันเอาออก มีใคร
มีใคร
คันเอาไผออกได้ก็
เอาออกโลด
ให้เอาออกละวะอันพอตะก้อนนั่นนะ
เอาออก
โอ
เอาออกเองแล้วก็เอาออกโลด
้
บุ้ยไผออกได้ดอกละวะนอกจากเรา
อ่า
คันว่ามีผู้เอาออกได้นั่น
ของมันมีหญ้ามันมีกระแจมันอยู่น้ำเฮาพี่
ก็แห่งดีแล้ววะอันนะเราว่านะ
ลูกมัน เอาออกโลดไฟออกได้นะเฮาบ่ได้ตีดอกโอ้
หาน
เห็นว่าบ่ออกได้โอ้สาธุ
บ่เหล่เชื่อจะบ่บ่เหล่
ว่าแล้ว
เห็นบ่มาหาเฮานี่
ผู้นี้ก็สิขาตายที่คายหนาคายตาเขา
เอา ผัวมั่นใจเนาะผัวมั่นใจว่าข่อยบ่ได้ไปลิ้นนะจังซี่เมียบัด มั่นใจว่าผัวไปลิ้นอยู่
ว่าเมียเขาเนาะผัวเขากับเมียเขาลิ้นกันนั่น
ผัวก็เว้าได้เด้บ่มั่นใจเนาะ
ผู้นี้มันสิฆ่ากันเห็นบ่อยู่บ้านนี่นั่นโอ้ยเขาให้เอาเอากันเลยได้
ตัวบ่ได้ได้บ่เลยเอ้ยบัดนี้ตัวลูกตัวเมียบ่ได้ได้บัดนี้
โอ้
ไปลิ้นผู้สาวนี่ข่อยบ่ได้ลิ้นนะแต่ซั่นซี่นี่ห่วยเมียสืบได้นี่เอาฮูปมานี่ติดต้นนะเจ้า
โอ
ระวังรถ้
นั่นนั่นบ่
เจ้าต้อง
ดูแล
ชัดชื่อกับเมียได้เนาะ
ห่วยชัดซื่อได้
อืม
เมียเมียเห็นเมียฮู้อยู่นี่ยังตัวไก่ตัวไก่นี่
อืม
ตายเลย
บ่นะข่อยบ่ได้ลิ้นในชั้นจังซี่นี่เอาเด้อเจ้า
เมียเจ้ามาหาคอยแล้วเจ้ารู้ไรบ้านนี่ได้
โอ
ตายแบบ
เออเจ้าสิ้ไปลิ้นนั่น
เอิ้นไทบ้านไปเบิ่งเลยเนาะ
นั่น นอกใจลูกใจเมียเจ้าบ่ได้ได้
มันบ่เว้าแต่ในบ้านมันเบิดเบิดหมู่บ้านอันนั้น
เอิ้นไทบ้าน
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
โหไปเบิ่งบ่เคยเห็นข่อยแล้วผู้นึง
หมดประเทศรู้แล้วบัด
แล้วแล้วก็บ่เคยเห็นเนาะ
วันนี้เขาก็ไปลงรู้แล้วบัดนี้
ข่อยแล้วผู้นึงว่าสิไปเบิ่งข่อยบ่เคยเห็นนะนะ
ถ่ายคลิปพร้อมดิ
ผู้นี้มาเข้าไผ่สิไปลงบ่
เอาแล้วถ่ายคลิปลงโพสต์ลงอัน YouTube
โอ้ย บ่แล้วฉันบ่เฮ็ดวันนี้ข่อยให้รู้แล้วบัดนี้นะโอ้ย
ลงอัน Facebook ผมได้ข่อย
เจ้าเอาไปเฮ็ดวันนี้บ่อนเอาน้ำข่อยรู้แล้วนี่
โอ้โอ
ตายเด้
ตายตายตาย
้
บ่แห้งเนาะ
อืมโอ้โห
มันคากันนี่แบบมันมันไปคาได้ไดเนาะมันสิยุ่มไว้บ่จังเนาะ
ยา เอา
ติดกันคืออัน
เออ
อึ้ง
อึ่งคืออันนี้แล้วคือผ้าแผ่นนี่แล้ว
เอา
เออ
ติดกัน ถ้าเอิกติดเอิกแล้วอันพอตู้จานเว้า
ว่าเขาไผ่
ข่อยก็ว่าแม่นบ่พ่อเฒ่าเฮ็ดได้แท้บ่ได้แท้แล้วล่ะวะ เราบ่นะ
โอ้ย
คันมีอัน
ถามไปหลายคน เคยเห็นอยู่บ่หรือบ่เคยเห็น
โอ
อัน้หวานอึ่งนั่นไผเคยเห็นไผมี
ว่าชื่อ
เออหวานอึ่งชื่อวันนั้น
ว่าชื่อน้อยเฒ่าเนาะ
หวานอึ่งน่ะมันคัดเชิงได้
โอ้โดยโดย
แต่มันบ่มีหญ้าแหละกันหญ้ามันเสียแล้วสิไปเฮ็ดได้เด้อ
โอ
คันมีตะวันเนี่ยบ่ได้เนาะ
้
บ่ได้
ต้องมียามันอีก
มันก็ต้องมีหญ้ามีโต
โอ้ จ้ะ
คือกันกับเฮามีหน่วยกระแจกับมีลูกมัน เออชั้นไหนมีตัวแก้มีตัวคัดมีตัวแก้
ตัดออกก็บ่ได้บ่คือกระแจนี่
บ่ บ่โอ้ยมันบ่ได้
ตัดออกทิ่มเช่นไม้นะ
ตัดแม่มันถิ่มคือกระแจติ
คำบ่ทับทิ่ม
อ๋อต้องปะบุญตัดทิ่ม
คือกันกับมัน
จิ้มดิ
ลงบ่ปะบุญ
ตัดถิ่มคือกระแจติ
อืม
อ๋อมันสิบ่คาอยู่ในเลยบัดนี้เนาะ
อยู่
จากแล้วมันบ่จัก
เอามันก็แล่นกับมดลูกมันยิงมันก็ตาย
เอาแล้วบาดนี้
อ้าว นั่นเห็นบ่
ยิง
เต็กเขา
บ่ได้ได้บาดนี้เนาะ
ตายอ่ะนะ
คันตัดมันแล่นพุดเข้าไปรถ
โอ้ยเมืองนอกเขาแห้งเชี่ยวชาญแล้วว่าอยู่อเมริกามันก็ฆ่ากันอยู่ เห็นบ่ยินข่าวปีนั้นก็ดีอยู่อเมริกาพุ่นมันฆ่ากัน
อืม
จักดอกเฮาบ่เคยเนาะ
อืมบ่แม่นแต่
มีเคยมีดิ
ครับแต่ว่าคนลาวนี่แหละเฮ็ด แต่ตัวอเมริกามันก็บ่มีดอก เขาบ่แม่นคนลาวนี่ไปเฮ็ด
หวานอึ่งเนาะ
อืม
เฮามีแต่น้ำมันอึ่ง
อยู่เท่านั้นเราอยู่แก้งกอกนี่ เรานิ่มมันหูบเมียมาบึงเอาเมียจะ เมียจะบ่คือบ่แม่นคนลาวเอาคนอเมริกาไปได้แล้วอ่ะค่อยเอาแต่งหลายบ่ได้บ่ได้แต่งเราอ่ะ
เออ
เอาแหละ เฮ็ดได้อยู่บ่ได้บ่ได้แต่งเราอ่ะค่อยเอาชองชามคนแหละบ่ได้แต่งกับคนเราอ่ะ
เออ